เสียงสวดพระลอยมาตามลม ท่ามกลางทุ่งนาที่ดูเงียบสงบ แต่จู่ๆชายหนุ่มคนหนึ่ง กลับถูกพาตัวออกไปโดยไม่รู้สาเหตุ พระรูปหนึ่งร้องไห้ต่อหน้าชาวบ้าน แต่ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ เบื้องหลังการหายตัว คือความลับโบราณที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง และเขาคือกุญแจของบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เรื่องราวที่เริ่มจากทุ่งข้าว จะพาเราไปสู่ขุมนรกที่ไม่มีวันลืม อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้ คุณจะไม่อาจหายใจได้เหมือนเดิมอีกต่อไป แดดร้อนจัด แผดเผาผิวจนแสบไปถึงกระดูก เสียงจักจั่นร้องระงม ลมแทบไม่มี มีเพียงกลิ่นหญ้าแห้ง และกลิ่นข้าวที่ใกล้จะสุก ชายหนุ่มชื่อ พัน สวมหมวกงอบเก่า หาหะ มือเต็มไปด้วยแผล ถือเคียวเกี่ยวข้าวอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนต้องหยี แต่เขายิ้ม ยิ้มเพราะนี่คือบ้านของเขา ที่ที่เขารักที่สุด ที่ที่แม่เคยยืนอยู่ข้าง หาหะ เกี่ยวข้าวไปกับเขา ก่อนจะจากไปด้วยไข้ในฤดูฝน เสียงพระสวดจากลำโพงวัด ลอยมาตามลมเบา หาหะ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า แม่ดูผมสิผมยังทำอยู่ ผมยังอยู่ตรงนี้ จู่ๆมีเสียงเครื่องยนต์ดังแหวกความเงียบ รถกระบะสีดำคันหนึ่งแล่นเข้ามาในทุ่งนา ฝุ่นตลบ ชาวนารอบข้างหยุดมือ หันไปมองด้วยความสงสัย พันยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เหมือนบางอย่างไม่ปกติ ประตูรถเปิด ชายสวมแว่นดำในชุดราชการก้าวลงมา มีทหารสองคนตามหลัง พันใช่ไหม เสียงเรียบเย็นถาม เขาพยักหน้าอย่างไม่มั่นใจ มือยังกำเคียวแน่น ไปกับเราหน่อย คำพูดนั้นฟังเหมือนคำสั่ง ไม่ใช่คำขอ เขามองไปรอบ หาหะ ไม่มีใครกล้าขยับ ไม่มีใครกล้าพูด พระจากวัดที่อยู่ใกล้ทุ่งนา เดินมาช้า หาหะ มือประคองบาตร สายตาเต็มไปด้วยความกังวล เขาไม่ได้ทำอะไรผิด พระพูดเบา หาหะ เจ้าหน้าที่เงียบ แต่สายตาแน่วแน่ พันไม่ขัดขืน เขาวางเคียวลงช้า หาหะ มองต้นข้าวที่เหลือครึ่งแถว ลมพัดผ่านอีกครั้ง ต้นข้าวโอนเอ็นไปมา เหมือนกำลังร่ำลา ก่อนจะขึ้นรถ เขาหันไปมองพระ และเห็นน้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของท่าน ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะรู้ว่าการจากไปครั้งนี้ อาจไม่มีวันได้กลับมา เสียงล้อบดไปตามถนนลูกรัง กระแทกทุกหลุม เหมือนทุกวินาทีที่ผ่าน ยิ่งผลักพันออกห่างจากชีวิตเดิม เขานั่งหลังรถกระบะ ระหว่างทหารสองคน ไม่มีใครพูด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ กับกลิ่นฝุ่นที่คลุ้งไปทั่ว พันพยายามมองออกไปนอกถนน เห็นทุ่งนาที่เคยวิ่งเล่น ต้นมะม่วงที่แม่เคยนั่งปอกผลไม้ เงาของพระอาทิตย์ลับทิวไม้ ค่อยๆกลืนทุกอย่างลงไปในความมืด รถจอดที่วัดเก่าในป่าลึก วัดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่มีพระรูปอื่น มีเพียงพระชรารูปหนึ่ง นั่งนิ่งอยู่ที่ศาลา ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอย แต่สายตาคมกริบ ทหารผายมือ ให้พันเดินเข้าไป เจ้าชื่อพันหรือ พระชราถามเสียงแผ่ว แต่หนักแน่น พันพยักหน้า แต่ใจเริ่มสั่น ทำไมเขาถูกพามาที่นี่ วัดนี้เกี่ยวอะไรกับเขา พระลุกขึ้น เดินเข้ามาใกล้ หยิบกล่องไม้เล็กๆจากใต้ผ้าอังสะ สิ่งนี้เป็นของแม่เจ้า พันชะงัก มือสั่น เขารับกล่องมาเปิดดูช้า หาหะ ข้างในมีสายสิญจน์ขาดรุ่ย แหวนทองเก่า และกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือที่เขาจำได้ทันที ลูกต้องสืบทอด ประโยคยังไม่ทันจบ พันก็หันไปมองพระ สืบทอดอะไรครับ พระมองนิ่ง ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงช้า และเยือกเย็น เจ้ามีสายเลือดของผู้เฝ้าประตู พันขมวดคิ้ว ประตูอะไรครับ พระไม่ตอบ แค่เดินไปหยิบกุญแจเก่า หาหะ และชี้ไปยังทางเดินด้านหลังศาลา คืนนี้เจ้าต้องเปิดมัน พันรู้สึกได้ทันที หัวใจเริ่มเต้นแรง มือเย็นเฉียบ อะไรอยู่หลังประตูนั้น พระเงียบไปนาน ก่อนตอบด้วยเสียงต่ำ บางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุก ความเงียบเข้าครอบคลุมทุกอย่าง ลมพัดเบา หาหะ กลิ่นธูปลอยมาปะปนกับกลิ่นอับจากป่า พันมองไปที่กล่องในมือ คำถามผุดขึ้นเต็มหัว แม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไร แล้วเขาจะรอดกลับไปยังทุ่งนาได้อีกหรือไม่ คืนมืดสนิท เงียบจนน่าหวาดหวั่น เสียงแมลงกลางคืน ดังเป็นจังหวะ เหมือนหัวใจของพันที่เต้นไม่เป็นสัม เขายืนอยู่หน้าทางเดินด้านหลังศาลา ถือกุญแจเก่าในมือ รู้สึกถึงน้ำหนักที่ไม่ใช่แค่โลหะ แต่คือความลับ และความกลัวที่แบกอยู่ พระชราไม่ได้ตามมา ทิ้งเขาไว้เพียงลำพัง สองข้างทางเป็นกำแพงไม้เก่า มีหยากเย่คลุมจนหนา กลิ่นอับชื้น กับกลิ่นธูปที่ดับไปนานแล้ว แตะจมูกจนเวียนหัว ทางเดินพาเขามาถึงประตูไม้บานใหญ่ สีดำสนิท มีรอยขีดข่วนเต็มแผ่นบาน พันสูดลมหายใจ มือสั่น เสียบกุญแจเข้าไปช้า หาหะ เสียง แกรก ดังขึ้น เหมือนสะกิดบางสิ่งให้ตื่น เขาผลักประตูเปิดออก ภายในเป็นห้องโล่ง มีเพียงแท่นหิน กับรูปปั้นสลักรูปร่างประหลาด รูปร่างมนุษย์ครึ่งสัตว์ ดวงตาว่างเปล่า แต่เหมือนจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ที่แท่นหิน มีหนังสือเก่าเล่มหนึ่งวางอยู่ พันเดินเข้าไปใกล้ เปิดดูทีละหน้า ตัวอักษรโบราณ เต็มไปด้วยภาพวาดพิสดาร มีภาพคนถูกพันธนาการด้วยเชือก รอบตัวมีเงาดำพุ่งเข้าหา และตรงกลางหน้าสุดท้าย มีภาพประตูที่เหมือนกับที่เขาเพิ่งเปิด ทันใดนั้น เสียงบางอย่างดังมาจากมุมห้อง แกรก พันหันขวับ หัวใจหล่นวูบ เงาบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ที่มืดสุดของห้อง เขาไม่เห็นชัด แต่สัมผัสได้ถึงความเย็น เย็นที่แทรกผ่านผิว เข้าไปถึงกระดูก เขาก้าวถอยหลัง หนังสือในมือร่วงลงพื้น ฝุ่นฟุ้งขึ้นเป็นกลุ่มควัน จากนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้น เจ้าคือผู้เปิด ผู้สืบทอด ผู้ที่ต้องรับ พันอ้าปากจะร้อง แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ร่างของเขาแข็ง ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว เงาดำนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ จนเห็นเป็นรูปร่างชัดเจน ใบหน้าบิดเบี้ยว เหมือนมีหลายชั้น หลายตา หลายปาก ที่ขยับพูดพร้อมกัน เจ้าคือของข้า ในเสี้ยววินาทีนั้น ประตูหลังห้องปิดลง เสียงปังสนั่น และความมืดก็กลืนพันทั้งร่าง ความมืดนั้นไม่ใช่เพียงแค่ไม่มีแสง แต่มันมีชีวิต มีเสียงหายใจ มีบางอย่างเคลื่อนไหวรอบตัวพัน เขายืนอยู่กลางห้อง หรือบางทีอาจไม่ใช่ห้องเดิมอีกต่อไป พื้นใต้เท้าเย็นเฉียบ เหมือนยืนอยู่บนหินเปียก แต่ไม่มีน้ำ มีเพียงคราบดำที่เปื้อนเท้าเขาไปถึงข้อ เสียงกระซิบยังคงดัง วงเวียน แผ่วเบาแต่ชัดเจน เหมือนมีใครหลายคนพูดข้างหู รับเถิด จงยอม มรดกของเจ้า พันพยายามตะโกน พยายามขยับ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เขามองไปรอบตัว เริ่มเห็นเงา แต่ละเงามีหน้าเหมือนเขา หลายร่าง ยืนมองเขา นิ่งไม่กระพริบตา แล้วร่างหนึ่งก็ยื่นมือมา นิ้วเรียวยาวผิดธรรมชาติ แต่ตรงหน้าอกของพัน ทันใดนั้น ความรู้สึกบางอย่างไหลผ่านเข้าไป เหมือนสายฟ้าแล่นเข้ากลางใจ ภาพปรากฏในหัว แม่ของเขา ในชุดขาว ยืนอยู่หน้าวัด ร้องไห้ ก้มกราบพระรูปหนึ่ง ลูกข้าเขาจะไม่รอดใช่ไหม เสียงพระชราดังขึ้น ไม่มีใครรอดจากพันธนี้ แต่เขาอาจควบคุมมันได้ ภาพเปลี่ยนอีกครั้ง เขาเห็นพระในวัด นั่งสวดอยู่หน้ารูปปั้นประหลาด หยดเลือดไหลจากมือท่าน หยดลงพื้น ซึมหายไปในเงามืด ภาพตัดกลับมา พันล้มลง มือกุมหน้าอก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงกรีดร้องจากเงาทั้งหลาย ดังพร้อมกัน กึกก้อง เหมือนจะฉีกโลกออกจากกัน จากนั้น แสงสว่างจ้าก็ปะทุขึ้นจากกลางห้อง แรงลมพัดกระแทก พันถูกเหวี่ยงออกไปกระแทกผนัง เขาหายใจหอบ เหงื่อเปียกชุ่ม และเมื่อเงยหน้าขึ้น เขาก็เห็น พระชรา ยืนอยู่หน้าประตู ถือสายสิญจน์ในมือ ใบหน้าเปื้อนเลือด แต่ดวงตาเด็ดเดี่ยว เจ้ายังไม่พร้อม แต่เจ้าต้องหนี พันสับสน หนี หนีจากอะไร พระตะโกน จากทุกอย่างที่เจ้าปลุกขึ้นมา เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้พื้น พื้นเริ่มสั่น ฝุ่นปลิวว่อน และสิ่งที่อยู่ใต้พื้นนั้นกำลังตื่นขึ้น พื้นหินเริ่มแตกร้าว เหมือนถูกบีบจากด้านล่าง เสียงคำรามลึก ดังสะท้อนรอบห้อง แรงสั่นสะเทือนรุนแรงขึ้นทุกวินาที พันคลานกลับไปที่พระ ใจสั่นระรัว มันคืออะไร พระคุณเจ้าบอกผมที พระชรากรรมสายสิญจน์แน่น หลับตาสวดบทโบราณ เสียงสวดนั้นแหลมสูง ขัดกับเสียงต่ำของบางสิ่งที่อยู่เบื้องล่าง มันคือผู้เฝ้าประตู พระพูดทั้งที่ยังสวด สิ่งที่ถูกผนึกไว้นานกว่าพันปี แล้วทำไมผม พันถามเสียงสั่น ผมไม่เกี่ยวกับมัน พระลืมตา สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่เจ้าคือผู้สืบทอดคนสุดท้าย ก่อนเธอจะทนต่อพันธะไม่ไหว จึงมอบภาระนี้ไว้กับเจ้า พื้นตรงกลางห้องระเบิดเป็นฝุ่น เสาหินผุดขึ้นจากดิน เต็มไปด้วยอัครแปลกตา และเงาดำทะยานขึ้นจากรอยแยกนั้น มันสูงเกินมนุษย์ รูปร่างเหมือนงูผสมมนุษย์ มีหลายใบหน้า และแต่ละใบหน้า เหมือนคนในหมู่บ้านของพัน เขาเห็นหน้าลุงสม ป้าหวาน เพื่อนเก่าที่ตายไปแล้ว มันกินวิญญาณคนในหมู่บ้าน พันกระซิบเบา มือเย็นเฉียบ พระชราพยักหน้า วิญญาณที่ถูกลืม ถูกกลืนไปกับมันทุกปี เพื่อให้ผนึกคงอยู่ แล้วทำไมผนึกแตก พันถามเสียงดัง น้ำตาคลอ พระตอบเบา หาหะ พระเจ้าเปิดมัน และเจ้าคือกุญแจใหม่ ทันใดนั้น เงาดำกระโจนเข้าหาพระ เสียงกระแทกดังสนั่น ร่างพระกระเด็นไปกระแทกผนัง เลือดกระอักออกมาเต็มพื้น พันวิ่งเข้าไปหา แต่พระยกมือห้าม ฟังให้ดี หากเจ้าหนีตอนนี้ เจ้าจะมีเวลาสิบสองวัน ก่อนมันออกจากที่นี่ได้ สิบสองวันเพื่อหาทางผนึกมันอีกครั้ง พันน้ำตาไหล ผมทำไม่ได้ผมไม่รู้อะไรเลย พระจับมือเขาแน่น ยัดหนังสือเล่มเก่ากลับมาให้ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ถ้าเจ้ารอด โลกอาจรอด เสียงคำรามดังอีกครั้ง และผนังด้านข้างพังทลาย เงาดำหลายร่างเริ่มแทรกออกมา พระตะโกนสุดเสียง หนีไปพันหนี พันหันหลัง วิ่งออกจากห้อง เสียงเงาไล่หลังดังก้อง ประตูบานใหญ่เปิดออก แสงจันทร์ส่องทะลุเข้ามา พันพุ่งตัวออกไป หอบหายใจ วิ่งสุดแรงเกิด ขณะที่เสียงของเงา และเสียงพระที่ค่อยๆเงียบหาย ยังคงหลอนอยู่ในหัวเขา พันวิ่งฝ่าความมืดออกจากวัด ขาแทบหมดแรง แต่เสียงกระซิบที่ไล่ตามจากเงาหลังห้อง ทำให้เขาหยุดไม่ได้ เขาวิ่งผ่านป่าที่เงียบงัน มีเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง และเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของเขา ข้างหลังมีบางสิ่งตามมา บางสิ่งที่ไม่ยอมให้เขารอดออกไปง่าย หาหะ แสงจันทร์ส่องลอดยอดไม้ ให้พอเห็นเส้นทางดินแคบๆที่มุ่งลงสู่หมู่บ้าน เมื่อพันกลับถึงบ้านไม้หลังเล็กของตน เขาแทบทรุดลงตรงหน้าประตู ทุกอย่างเงียบ หมู่บ้านหลับใหล แต่พันรู้ว่า นับจากคืนนี้ จะไม่มีใครหลับได้อีก เขาเปิดหนังสือโบราณ หน้าที่มีภาพประตูและอักขระแปลกตา พลิกหน้าถัดไป เขาเห็นภาพการผนึกครั้งก่อน ในภาพ ผู้สืบทอดต้องเดินทาง ไปยังศาลาแสงดับ สถานที่ที่แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง และทำพิธีผนึกด้วยโลหิตของผู้เปิด โลหิตของข้า พันพึมพำ หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง สิบสองวัน นั่นคือเวลาทั้งหมดที่เขามี วันต่อมา พันเริ่มออกเดินทาง ตามแผนที่ที่วาดไว้ในหน้าสุดท้ายของหนังสือ เขาต้องข้ามแม่น้ำ ปีนเขา เดินลุยดงไผ่ และเจอคนแปลกหน้า บางคนพูดเป็นใน บางคนไม่พูดเลย แต่ทุกคนรู้ว่าเขาคือใคร เงาดำยังคงตามมาไม่ห่าง มันไม่สามารถออกจากวัดได้โดยสมบูรณ์ แต่ทุกเที่ยงคืน มันจะปรากฏในความฝันของพัน ส่งเสียงกรีดร้อง และบอกชื่อของคนที่มันจะกลืนกินในวันรุ่งขึ้น ในวันที่แปด ชื่อที่มันพูด คือชื่อเด็กในหมู่บ้าน พันรู้ทันที เขาช้าไม่ได้อีก ในที่สุด เขามาถึงศาลาแสงดับ เป็นโพรงถ้ำลึกในเขาสูง มีหินโบราณวางเรียงราย และที่กลางโพรง มีแท่นหินเพราะสลักอักขระคล้ายกับประตูที่เคยเปิด พันวางหนังสือลง กัดนิ้ว ปล่อยเลือดหยดลงบนแท่นหิน เสียงสะท้อนเริ่มกึกก้อง ลมพัดแรงขึ้น กลิ่นกำยานลอยมาเองโดยไม่มีใครจุด แสงสีแดงสว่างวาบ แล้วเงาดำก็ปรากฏ ร่างบิดเบี้ยวของมันสั่นไหว เหมือนถูกพันธนาการด้วยบางสิ่ง เจ้าเลือกแล้ว เสียงมันดังหลายทิศทาง เจ้าเลือกขังข้าอีกครั้ง แต่เจ้าจะไม่มีวันลืมข้า พันหลับตาแน่น สวดตามถ้อยคำในหนังสือ ทุกคำเจ็บเหมือนถูกฉีกออกจากลำคอ แต่เขายังคงสวด เสียงกรีดร้องของเงาดำดังลั่น ร่างมันเริ่มแตก กลายเป็นเถ้าดำลอยหายไปในอากาศ ทันใดนั้น ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีลม ไม่มีเสียง มีเพียงพัน ที่ล้มลงบนพื้นหิน หมดแรง เปลือกตาหนักอึ้ง ก่อนหมดสติ เขาเห็นภาพสุดท้าย แม่ของเขา ยิ้มให้เขาอย่างอบอุ่น ยืนอยู่ข้างพระชรา ในแสงสุดท้ายที่ลอดเข้ามาในถ้ำ รุ่งเช้า พันตื่นขึ้นในทุ่งนา ตรงจุดเดิมที่เขาเคยเกี่ยวข้าว ไม่มีร่องรอยของวัด ไม่มีหนังสือ